คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับหนูนำโชคสายปั่นนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลองสาวถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็เอ่อเล่นรอบที่แล้วก็แตกไปแล้วนะครับผม ก็วันนี้จะมาดูว่ามันยังจะแตกอยู่หรือเปล่านะครับผม ไปก็จะเป็นทุนสองบาทเหมือนเดิมนะครับผมเอ้ยเป็น เบ็ดสองบาทเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอ auto ไปก่อนนะครับสิบรอบไป โอ้โหไม่จ่ายเลยครับผม Q Q โหเป็น K Q เขียวโอ้ยได้อยู่ครับผมเขียวช่องแรกครับผมโอ้ย อู้วาย เป็น เฮ้ย K ช่องแรกมาไหมโอเค งั้นก็ใส่ต่อยาวๆเลยครับ ไป วู้วายจ่ายอยู่นะครับผม K ช่องสองโอ้ย อู้เขียว A ช่องแรกว่าไงอุ้ยมาครับผมเปลี่ยนเป็นขอสิบโอ้โห จ้าเป็น J Q ช่องแรกโอ้โห K ช่องสองครับโอ้ได้ K อยู่นะครับ Q ช่องสาม Q โอ้โหถ้า Q มานี่แบบเต็มแถวเลยนะครับผม เขียวครับ เป็น อ้าวเริ่มเงียบแล้ว สองบาทเริ่มเงียบแล้วครับผมงั้นขอขึ้นเป็นเบ็ด สามบาทเลยแล้วกันครับผมออโต้ไปสิบรอบครับผมไป ชมพูช่องแรก โอ้โห ขอชมพูช่องแรกโอ้เป็นเคอยู่นะครับน้ำเงินช่องสามโอ้โหเสียดายวายมากเลยครับทุกคน โอ้ย เป็นสิบ เค โอ้ยเป็น เอ เอ ช่องแรกอุ้ย scatter ลง มามาอุ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยนะครับว่า scatter มาสามตัวแล้ว อ่ะก็เดี๋ยวลองไป auto ไปอีกสิบรอบนะครับผม แดงช่องแรก เอก็ได้อุ้ย อ้าว หมุนรัวๆเลยครับผม โอ้โห scatter ก็ไปต่อยาวๆครับผม เขียวช่องแรกโอ้โหเขียวรออยู่แล้วโอ้โห scatter เหลือตัวเดียวครับผม เข้าเหอะเข้าเข้ามาโอ้ยดูแล้วก็ โอ้ยยังได้ลุ้นต่อครับผม เป็น โอ้ยลงมาแล้วครับผมโอ้ยก็มาดูนะครับว่ารอบนี้ จะได้ไปเท่าไหร่นะครับไป โอเค อู้แดงครับผมโอ้แต่เสียดายยังไม่มีตัวคูณนะครับอ่าเป็นเขียวเปลี่ยนเป็นโอ้โห มา อุ้ยเป็นเคเขียวช่องแรกเจก็ได้ โอ้ยเขียวมาครับผมเจช่องแรกว่าไงอือหือ ขอคอมโบหนักๆหน่อยอุ้ยเป็นเคกับสิบนะครับผม ฮึบโอ้โห มาหน่อยคอมโบหน่อยโอ้โห เอ้ย จ่ายเลยครับ โอ้โหสองรอบสุดท้ายทุกคน โคตรสิ้นหวังเลยอะ โอ้โห <laughs> ก็ได้ไปเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ก็เพิ่มเป็นเบ็ดห้าบาทก็เลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ไปงั้น auto ยาวๆเลยครับผมไป โอ้สิบเจเจเจอุ้ยเป็นเอเอช่องแรกโอ้โห เอช่องแรกอือหือไม่เคยมาอุ้ย เป็นโอ้ยน้ำเงิน สิบมาไหมช่องแรกอู้เขียว โอ้โหเสียดายว้าวเค เอช่องแรกขอเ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 อหู อะไรวะ เคเคโอ้โหเป็นเขียว อืมลุ้นไม่ขึ้นเลย ขอหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โหว้าวล้นรัวอะไรครับ เอช่องแรกอ่าได้อยู่ ม่วงช่องแรกอืม อืมมาลงหน่อยลงหน่อยลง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 มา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 โอ้โห อ่าโหมาทีละสามโอ้ทีละสอง ทุนห้าบาทน่าจะไม่รอดนะครับผม เอ้ยเบ็ดห้าบาท น้ำเงินขอน้ำเงินช่องแรกน้ำเงินโอ้โห หมดแล้ว ปาฏิหาริย์ หมดโอ้โห ทุกคน นะ โอ้ สองบาท เขียวอู้เขียวได้อยู่ครับ เป็นเจ โอ้ โอ้โห <laughs> โอเคครับทุกคนก็ รอบนี้เข้าฟรีเกม bet สามบาทแต่ว่าได้น้อยกว่า bet เอ่อ bet สองบาทนะครับผมได้มาแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ